สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn ไม่จะมาพยากรณ์คนราศี ตุลลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องนะครับแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ที่บอกว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวนะหมายถึงโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ได้หมายถึงไพ่นะเพราะว่าไพ่ยังไม่เปิดให้ดูส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไรเดอร์เวทค่อยว่าเป็นการดูส่วนตัวทีหลังนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับโอเคทีนี้จะโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวในลักษณะของโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ได้ ลดค่าครูเป็นพิเศษนะครับ นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งต้องจัดซะหน่อยเนาะปลายปีเนาะสามารถติดตาม สังเกตได้นะครับจากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องเนาะ ทีนี้เรามาดูนะครับคลิปนี้จะพูด พยากรณ์สินะครับพยากรณ์ ด้านของการงานการเงินความรักนะครับของ คนราศีตุลลัคนาตุลแต่ว่าเป็นเดือนมกราคม 2566 นะครับแต่ มันทำไม่ทันนะครับเอาเป็นว่าได้แค่การงานกับการเงินนะครับเพราะว่าจะเปิดไพ่6ใบเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าแต่ก่อนเปิด3ใบมันทันอยู่แต่อันนี้มันไม่ทันแล้วนะครับก็เอาแค่การงานการเงินก่อนส่วนความรักจะเป็นเดือนหน้านะครับเดือนหน้าคือเดือนมกราคมจะพูดถึง วาเลนไทน์นะครับว่า ช่วงวาเลนไทน์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันติดตามกันตอนนั้นเอานะครับโอเคทีนี้เรามาดูนะครับการงานของคน ราศีตุลลัคนาตุลในเดือนมกราคม 2566 เป็นอย่างไรบ้าง โอเคไพ่ตัวตนออกมานะครับ7ดาวเสาร์กับดาวเกตนะครับ ก็กลางๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเสียหรอกนะครับแล้วก็ใบที่2อาทิตย์อังคารราหู ใบที่3นะครับคืออาทิตย์พฤหัสมฤตยู ใบที่4นะครับก็คือจันทร์กับอังคาร ใบที่5นะครับก็คือมฤตยู ใบที่6นะครับก็คืออาทิตย์อังคาร อาทิตย์อังคาร2ใบเลยครับ โอเคทีนี้เรามาดูนะครับเรื่องของการงานของคนราศีตุลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้ง2รูปแบบ กล้องอาจจะแพนไม่หมดนะครับต้องขออภัยเนาะเพราะว่าที่มันเดี๋ยวคราวหน้าจะปรับให้ลึกเข้าไปอีกนะครับจะได้เห็นชัดตอนนี้ยังเป็น ปีใหม่ก็เลยเอาเป็นเทพเป็นพระก่อนเนาะเป็นลักษณะนี้เพื่ออำนวยอวยพรให้เรานะครับโอเคทีนี้เรามาดูนะครับไพ่ตัวตนเนี่ยเป็นดาวเสาร์กับดาวเกตนะครับเสาร์กับเกตเนี่ยเกตจะให้แสงกับดาวเสาร์ทำให้เกิดความทวีคูณความเป็นดาวเสาร์นะครับความเป็นดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงความมั่นคงนะครับความมั่นคงของเรื่องการงานแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับเกิดขึ้นถามว่าเหตุคาดฝันมันไม่ได้แปลว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายมันได้ทั้งดีและร้ายนะครับมันยังบอกไม่ได้เราต้องดูไพ่ประกอบนะครับที่เรามาดูข้อดีอีกนะครับก็คือดาวจันทร์กับดาวอังคารนะครับจันทร์กับอังคารเป็นคู่ชู้นะครับถ้าเปิดในเรื่องของการงานถือว่าดี ถ้าเป็นความรักเสียอย่างเดียวถ้าเป็นการเงินก็ดีนะครับงานการเงินเนี่ยจะดีไพ่ใบเนี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคือเสียเพราะมันเป็นการรักซ้อนใช่ไหมครับแต่การงานหมายถึงจะได้รับความนิยมหมายความว่า เราทำผลงาน present ออกไปเจ้านายชอบ หัวหน้าชอบก็เลยโอเคหมายถึงว่าเขาก็ ให้ความสำคัญกับเรา อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ผลงานของเราเนี่ยเป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักเป็นที่ ลูกค้าชอบใจอะไรประมาณนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นแล้วจันแปลว่าใจไงแปลว่าติดใจติดใจคำว่าติดใจในที่นี้หมายถึงการงานเพราะเปิดได้ไพ่การงานนะครับไม่ใช่ความรักนะไม่ได้แบบว่าติดใจในตัวตนแต่นี่ติดใจในเรื่องของ ผลงานอะไรประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ใบที่3นะครับเป็นไพ่ที่ดีนะก็คืออาทิตย์พฤหัสกับมฤตยู อาทิตย์พฤหัสคือคู่มิตรอุปถัมภ์ใหญ่คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้ดีที่สุดเพราะมันมีมฤตยูเข้ามาด้วยมฤตยูคือการพลิกผันหมายความว่า ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเพราะมันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น2ใบนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันมันหมายความว่ามันยังกลางๆอยู่นะไพ่ใบนี้คือหมายถึงว่ามันลดทอนความดีลงมาครึ่งนึงเพราะว่า ก็คือน้อยกว่าครึ่งนิดนึงนะครับหมายความว่ามฤตยูหมายถึงการพลิกผันแปรเปลี่ยนเพราะตอนนี้อยู่ในราศีเมษเล็งลัคนาของคุณหมายความว่า ค่อนข้างแรงเพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาด้วยนะครับอยู่ในราศีเมษเป็นภพปัตตนิใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องระมัดระวังนะครับหมายถึงการผันผวนพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงสลับเพศตรงข้ามคนตรงกันข้ามด้วยนะครับอันนี้หมายถึงผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามระวังตัวจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน คือเพศเดียวกันอาจจะชอบแต่ต่างเพศอับกับไม่ชอบอย่างเงี้ยครับโอเคไหมมีปัญหาเกิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ที่ดาวมฤตยูก็ไม่ต้องถ่ายแล้วมันเหมือนเดิมก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องของการงานเขาเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออะไรเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วเรามาดูภาพต่อไป ก็คือ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเพราะมันเหมือนกันเลยนะครับอาทิตย์อังคารนะครับตัวนี้อาทิตย์อังคารตัวนี้อาทิตย์อังคารและราหูหมายถึงตัวนี้มันจะรวบเข้ามานะครับคำว่าอาทิตย์อังคารราหูหมายความว่าเกิดการแตกหักการปะทะการ ก็เรียกว่าทะเลาะกันนะครับประมาณนี้เพราะอังคารเนี่ยหมายถึงความหุนหันพลันแล่นอาทิตย์หมายถึงใจร้อนใจร้อนแล้วหุนหันพลันแล่นก็คือฟาดกันเลยครับก็เหมือนกับนี่เห็นไหมครับมัน action อยู่ ดาบเนี่ยฟาดฟันกับจักรไฟส่วนราหูคืออารมณ์พ่นลมใส่แปลว่ามันหมายถึงว่าใช้อารมณ์แล้วเกิดความรุนแรงนะครับก็หมายความว่าคือถ้าแปลรวมๆหมายความว่าตัวเราเนี่ยต้องระวังเรื่องของการปะทะกันในที่ทำงานนะครับระวังเรื่องของการ มีปากมีเสียงกันเป็น เขาเรียกว่า คือ ตัดขาดกันเลยหมายถึงบางทีเป็นเพื่อนกันนะครับ ช่วยเหลือกันมาดีสุดท้ายก็แตกหักกันตัดขาดกันไปเลยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างเงี้ยครับได้เหมือนกัน ทีนี้มันก็เลยเกิดการไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยสนับสนุนหมายความว่าก็ต้องมาดูกันว่าใครถูกใครผิดละทีเนี้ยใครถูกผู้ใหญ่ก็ช่วยคนนั้นใครผิดคือมฤตยูหมายถึงการพลิกไงหมายความว่าจะช่วยใครก็ได้ยังบอกไม่ได้ต้องดูที่ความเหมาะสมเพราะมีพระฤหัสบดีอยู่หมายถึงความ คือคุณธรรมจริยธรรมหมายถึงเขาเนี่ยค่อนข้างมี ตาช่างที่เถียงตรงเนาะเหมือนตัวคุณนี่แหละเป็นตาช่างเนี่ยหมายความว่า แบ่งขาวแบ่งดำแบ่งถูกแบ่งผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูกก็หมายถึงก็คือเขาจะช่วยแต่ใครที่ผิดเขาก็ไม่เอาไว้อย่างเงี้ยครับก็มีการ คือไพ่สองใบนี้มันรุนแรงหมายความว่า ใบนี้ก่อนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องของการตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับประมาณนี้ถ้าเขายังเอาคุณไว้อยู่อย่างน้อยคุณได้เปลี่ยนสาขา ไปอยู่อีกสาขาหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าไม่มีสาขาก็คือโดนไล่ออกเท่านั้นแหละครับประมาณนั้นเพราะเป็นคนก่อเรื่องไง เนี่ยมันมีความเสน่ห์อยู่ในตัวมันหมายความว่าถ้าคุณถูกต้องนะเขา จะไว้หน้าคุณอยู่เขาจะโอเคกับคุณอยู่เขาจะให้โอกาสคุณแต่ก็ต้องดูก่อนว่าอาจจะย้ายสาขาไหมแต่ไม่ถึงกับไล่ออกประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคยังมีตัวดีๆช่วยเหลือเราอยู่ไพ่ตัวตนก็ยังดีไม่ได้ถือว่าเสียดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าพญานาคเนี่ยนะครับที่เลื้อยต้นไม้อยู่เนี่ยหมายถึง นะครับหมายถึงเกิดเหตุไม่คาดฝันแต่เทวดาช่วยอยู่นะครับเพราะดาวเกตเนี่ยหมายถึงเทวดาในทางโหราศาสตร์ไทยเนอร์ ประมาณนี้นะครับ พยายามอย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะมีพระราหูเข้ามา เป่าลมใส่นั่นแหละทีนี้โอเคเรื่องของการเงินบ้างนะครับจะเป็นอย่างไรเดือนมกราคม 2566สำหรับคนราศีตุลและลัคนาตุลนะครับ ไพ่ตัวตนเป็นราหูกับเกตอันนี้ถือว่า กลางๆแต่บวกนิดๆนะครับไม่ใช่ลบนะ ต่อไปใบที่2คืออาทิตย์กับเกตใบที่3นะครับก็คือ ราหูกับมฤตยูใบที่4นะครับก็คือพุธกับเสาร์ ใบที่5นะครับก็คือ ราหู ใบที่6นะครับก็คือ อาทิตย์กับจันทร์ โอเค ใบเสียมีอยู่1ใบ เท่านั้นเอง2ใบนะครับ ตามจริงมันก็จะว่า เสียใบอีกใบหนึ่งเนี่ย คือใบนี้เสียเพราะเป็นมฤตยูกับราหูส่วนใบเนี้ยตามจริงมันก็ไม่ได้เสียมากนะครับแต่มันหมายถึงภาวะอารมณ์เฉยๆแต่ตัวเนี้ย ไพ่เนี่ยดูรุนแรงแต่ในทางโหราศาสตร์ไม่ได้รุนแรงนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกัน เรื่องของการเงินใบนี้อีกใบที่ค่อนข้างจะเสียหน่อยแต่มันก็มีข้อดีอยู่นะ คือพูดง่ายว่ามันไม่มีไพ่ใบเสีย 100% เลยครับในเรื่องของการเงินแต่มันมีลักษณะของการดีครึ่งเสียครึ่งกับดีเลยนะครับเรามาดูไพ่ตัวตนกันก่อนนะครับจำไว้ว่าตัวไพ่ตัวตนเนี่ยหมายถึงการกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะดีจะร้ายอยู่ที่ไพ่ตัวตนนะครับมันจะไม่เกินวาสนานี้แล้วก็ไม่ต่ำกว่าวาสนานี้ ราหูกับเกตเนี่ยมันหมายถึงราหูที่ใส่ทรงเครื่อง เนี่ยเห็นไหมครับราหูทรงเครื่อง อันนี้ก็เป็นราหูอีกชนิดหนึ่งนะครับราหูอันนี้คือเทพพระราหูคือเทพประจำวันเกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็คือเทพประจำตัวนี่คือไพ่ใบนี้ทีนี้ ราหูกับเกตเนี่ยใบนี้คือแทบไม่ต้องใช้อะเพราะว่ามันเป็นไพ่ใบเดียวกันมันหมายถึงการใช้อารมณ์ดาวราหูโดนดาวแสงดาวเกตหมายถึงการได้หางคืนคือต้องย้อนกลับเท้าความนิดนึงว่า ในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเทพฮินดูใช่ไหมครับก็คือพระนารายณ์พระนารายณ์จะมีจักร นะครับผมจำไม่ได้นะว่าชื่อจักรอะไรนะครับชื่อเรียกยากก็เลยตามจริงจำได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่า นะครับ ก็คือ มาแอบขโมยกินน้ำอมฤตเนาะก็เลยขว้างจักรเนี่ยตัดพระราหูออกเป็น2ท่อน ก็คือท่อนอันนี้คือย่อมากๆเลยนะ เพราะเดี๋ยวคุณจะว่านอกเรื่อง ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี่ยหัวเนี่ยเป็นยักษ์นะครับหัวเนี่ยเป็นยักษ์แบบนี้แต่ตัวลำตัวข้างล่างเนี่ยเป็นหางงูใครเคยดูนาคีบ้างตอนนางเอกโกรธนะนั่นแหละครับแล้วพระเอกไปเจอนางเอกนั่นแหละตอนนั้นแหละก็จะเป็นคนครึ่งงูนะครับก็คือตั้งแต่สะดือลงไปเนี่ยเป็นงูเป็นหางอะไรประมาณนี้ครับคือพญานาคนั่นแหละก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ ก็คือเทพ พระราหูที่ได้หางคืนนะครับแต่ตามจริงอ่ะ เขาจะมีแต่นี่อย่างนี้ครับ นี่ไพ่พระราหูคืออย่างนี้เลยครับคือมีแต่หัวกับ แขนนะครับถามว่ามีตามจริงมีลำตัวนิดนึงนะครับแต่หางเนี่ยเป็นนาคเป็นงูนะครับประมาณนี้คือพระเกศนะครับถ้าเป็นฮินดูเนี่ยจะไม่มีคอนะครับ พระเกศจะไม่มีคอผมเนี่ยได้ฤกษ์ของดาวเกตนะครับ โอเคจึงหมายถึงโหราศาสตร์ไง ทีนี้โอเคจบนะตัวเราเนี่ยหมายถึงความลุ่มหลงความคือลุ่มหลงหรือโลภก็ได้นะครับจำไว้ว่าดาวราหูหมายถึงความโลภได้ด้วยเพราะจับได้เรื่องการเงินถ้าเป็นการงานเนี่ยยังโลภไปลักษณะของการมีชื่อเสียงแต่ถ้าเปรียบเป็นเงินเนี่ยมันหมายถึงความโลภที่แท้จริงหมายถึงโลภอยากจะมีเงินแต่ไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายถึงว่าราหูเนี่ยมันบอกว่าถึงความโลภได้เพราะมันลุ่มหลงเข้าใจไหมครับคำว่าลุ่มหลงหมายถึงเอาแล้วเอาอีกอยากได้แล้วอยากได้อีกมันดีต่อใจอะไรที่ดีต่อใจคือเอาหมดนะครับแล้วก็เอาแบบไม่เหลือไม่คือไม่ให้เหลือเลยแบบเกลี้ยงเลยอ่ะประมาณนั้นนะครับก็คือเอามาให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมดอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นโจรก็คือปล้นให้หมดนะประมาณนั้นเลยนะครับโอเคทีนี้ แต่ดาวประจำตัวเป็นดาวราหูไม่ได้ร้ายมากมายแต่หมายถึงว่าแค่อย่าใช้อารมณ์อย่าลุ่มหลงจนเกินเหตุในเรื่องของการเงินมันหมายถึงความโลภนั่นแหละนะครับโลภมากลาภหายเพราะมีดาวเกตเข้ามาเกี่ยวข้องหมายถึงว่า เกิดเหตุไม่คาดฝันกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่มันอาจจะผิดทางพูดง่ายๆนะครับโอเคแต่ก็ยังมีดาวที่ช่วยอยู่ไพ่ใบหนึ่งก็คือดาวพุธกับดาวเสาร์มันหมายถึงการวางโครงการระยะยาวเรื่องของการเงินแล้วเราจะเสถียรเหมือนกับต้นไม้นะครับ ศาลที่วางเกลื่อนกลาดเนี่ยมันหมายถึงแพลตฟอร์มถ้าเป็นสมัยนี้นะแพลตฟอร์มก็คือ e-banking นั่นแหละนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันหมายถึงสมุดบัญชีนะครับก็คือ สมัยนี้สมุดบัญชีแทบจะไม่มีกันใช่ไหมครับ เพราะเราหลายคนเนี่ยใช้มือถือเบิกเงินแล้วใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ บัตร ATM แล้วใช่ไหมครับแต่ผมยังใช้อยู่เพราะว่าคือผมยังเป็นคนที่ คือเราดูตรงเนี้ยเราก็ต้องรอบคอบคือหมายความว่า เราต้องมีทั้งสองอย่างเพราะว่าถ้าเปิดอย่างหนึ่งใช้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องใช้ได้ถูกไหมครับเพราะเราต้องการใช้เงินตอนนั้นอ่ะวันนั้นน่ะแล้วถ้าเราไม่อย่างเช่น เงินก็ไม่ได้เติมถูกระงับอย่างเงี้ยครับใดๆคือใช้ไม่ได้ e-banking อ่ะก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องใช้ ATM ถูกไหมครับบัตร ATM กดรูดออกมา ทีนี้ถ้าเปิดเราไม่ใช้ ATM สมมติว่า ATM เสียปุ๊บก็ต้องใช้ เขาเรียกว่า e-banking ใช่ไหมครับในการโอนหรือ ไปแตะ เขาเรียกอะไร ไปสแกนขอโทษครับไปสแกนใช่ไหมเพื่อให้เงินออกมาโดยง่ายนี่แหละครับโดยไม่ต้องใช้บัตร ATM ไม่ต้องเสียบางคนจะคิดว่ามันมีค่า ATM บัตร ATM เนี่ยมันมีค่าเสีย200ใน1ปีใช่ไหมครับมันมีค่าขนาดไหน มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับหลายคนอาจจะว่ามันเปลืองอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้แต่ก็แล้วแต่ครับแต่อันนี้คืออธิบายให้ฟังเนาะว่ามันควรจะมีทั้งคู่ไหมอย่างเงี้ยครับเผื่ออันนึงใช้ไม่ได้ทีนี้ นี่คือไพ่ใบที่ดีหมายถึงการวางแผนระยะยาวแล้วจะเกิดความมั่นคงเรื่องของการเงินหมายถึง คือไม่ว่าจะสภาวะผันผวนแค่ไหนแต่ ยังไงเราก็ยังอยู่ได้นะครับทีนี้มันจะเกิดเหตุอย่างนี้ครับก็คือความลุ่มหลงนี่แหละ ดาวมฤตยูกับดาวราหูนะครับคือใบนี้หมายถึงคู่ลุ่มหลงซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในราศีเมษในภพปัตตนิมันหมายความว่า คู่คิดการใหญ่นะครับลุ่มหลงมันมากเลยแล้วก็ลงทุนใหญ่ๆการเงินมันหมายถึงว่าการใช้ตังค์อะครับใช้จ่ายอย่างซื้อสุรุ่ยก็ได้การใช้จ่ายในการลงทุนก็ได้จะก้อนใหญ่มากแต่ระวังครับจะเจ๊งได้ไม่รู้ตัวเพราะว่าอะไรครับ มันมีตัวนี้ อาทิตย์กับเกตเนี่ยมันหมายถึงเสียเครดิตนะครับหมายถึงว่า มันจะเป็นว่าการได้เครดิตก็ได้นะจะเสียเครดิตก็ได้นะในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยไม่ได้ร้ายกาจแบบนี้แต่ในทางไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่รุนแรงคุณรู้ไหมว่าสายฟ้าฟาดออกมาเนี่ยถ้าเห็นชัดๆนะดาวอาทิตย์เนี่ยถูกแบ่งครึ่งเลยครับ แตกเลยเห็นหรือยัง นะครับ มันหมายถึงว่าพระอาทิตย์เนี่ยถูก สายฟ้าฟาดเนี่ยแบ่งออกเลยแทบจะแบบหลุดออกจากกันแล้วอะพูดง่ายๆก็หมายถึงว่าต้องระมัดระวังเรื่องของชื่อเสียงคำว่าชื่อเสียงหมายความว่าเครดิตนั่นแหละครับถ้าเป็นเรื่องการเงินนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานแปลว่าชื่อเสียงปกตินะครับก็หมายถึงว่าระวังเสียเครดิตได้นะครับจากความลุ่มหลงแปลว่าขาดสภาพคล่องแล้วติดบูโร อย่างเช่นเครดิตบูโรใช่ไหมครับหมายถึง ล้มละลายเป็นบุคคลล้มละลายก็ได้เป็นบุคคลที่ใดๆก็ได้มันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันจากความกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงของเรานี่แหละครับมีล้านหมดล้านมีร้อยล้านหมดร้อยล้านอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับหรือบางคนเล่นการพนัน หวยเรือเบอร์เนี่ย ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็เป็นการเสียก้อนโตได้เหมือนกันนะต้องระวังเหมือนกันนะครับหวยเรือเบอร์เนี่ยต่างจาก การพนันนิดนึงแต่มันก็คือไม่ต้องเล่นจนหมดอ่ะไม่ต้องเล่นหมดตัวเข้าใจไหมครับแต่การพนันมันต้องเล่นหมดตัวอย่างเงี้ยครับคือแบบ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ ลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีจนหมดเงินแต่หวยรวยเบอร์มันไม่ใช่ใช่ไหมครับ มันก็คือซื้อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าซื้อในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้เยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับก็ถือว่ายังไม่ถึงขั้นกับการพนัน ทีนี้ก็เกิดการทะเลาะกันครับทีนี้ ใครมีแฟนเต็มตัวเลยครับแฟนจะเฉ่งเอาหูฉีกเลยนะครับยกเว้นแฟนจะร่วมด้วยหมายถึงว่าเห็นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่เห็นเหมือนกันเมื่อไหร่นะ ครอบครัวแตกได้เลยนะครับเนี่ยหมายถึงทะเลาะกันเรื่องการเงิน เพราะว่าอาจจะใช้เงินเปลืองจนเกินไปจนเกิดอาจจะแบบล้มละลายหมดตัวเขาแยกกันนะหมดตัวกับคำว่าล้มละลายไม่เหมือนกันหมดตัวหมายถึงลงล้านหมดล้าน แต่การล้มละลายหมายถึงว่า มันไม่เหลืออะไรแล้วอะในชีวิตอะเหลือแต่ตัวอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ได้เนาะก็ประมาณนี้ยังไงก็ตัวสำคัญคือไพ่พระราหูมีถึง3ใบอะคุณคิดดูดิ แล้วคุณจะเหลืออะไรใช่ไหมครับไพ่พระราหูเนี่ยเป็นธาตุลมทั้งนั้นมันหมายถึงว่าการใช้อารมณ์นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะยังไงก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ